ร้านไหนอร่อยละฉันที่เคยผ่านวันนี้จะพาพวกแกไปกินลาบหนึ่งวันที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ร้านนี้เป็นร้านดังร้านเด็ดอีกหนึ่งร้านที่ยูทูบเบอร์ของสายเหนือเข้ามารีวิวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เสมรุงชัยหรือคนดังอื่นๆเพจอื่นๆอีกหลายเพจนะครับแล้วช่องอาจารย์เบิ้มสรรหาแดก channel เราที่เคยพลาดนี่ครับร้านนี้ก็ชื่อร้านว่าร้านลาบส้มสุขลาบส้มสุขอำเภอสารภีพวกแกวิ่งเซ็นซูเปอร์มาเลี้ยวข้างไทยวัสดุมาพวกแกเจอสี่แยกน้อยพวกแกเลี้ยวซ้ายมาจะเจอวัดศรีสองเมืองร้านเขาอยู่ตรงวัดศรีสองเมืองเลยถ้าพวกแกกว่ามาไม่ถูกพวกแกก็พิมพ์ใน location เลยว่าร้านลาบส้มสุขบรรยากาศทางเขาร้านเขาจะขายของเล่นอย่าพาเด็กน้อยมาหนาเดี๋ยวมันร้องเอาไปฉันจะพาพวกแกไปดูบรรยากาศในร้านเขาร้านเขาก็จะตกแต่งสไตล์เมืองเหนือผสมสไตล์วินเทจบรรยากาศในร้านเขาก็ยังร่มรื่นเลยพวกแกเอ้ยคนก็ยังมาก็ยังหลายสำหรับใครที่ชอบลาบเหนือลาบเมืองไม่ควรพลาดนะครับร้านเนี่ยอร่อยมอร่องจริงๆนะผมอาจารย์เบิ้มลำตะคองคนโคราชการันตีครับพี่น้องเมนูอาหารกับข้าวพื้นเมืองก็มีให้เรียกอย่างหลายอย่างเลยเด้ราคาก็ไม่แพงดาวันนี้ผมก็จัด signature อาหารของทางร้านมาหลายอย่างเลยเด้พี่น้องเลยส่วนผักสดเขาก็ใส่ไว้ในรังโฟมพอแกก็ไปหยิบตักเอาเลยอยากกินผักอะไร แล้วเมนูที่พวกผมสั่งก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้วนี่ก็เป็นเมนูลาบควายดิบนี่อย่างอร่อยหม้อร่องเลยผมยังชอบนี่ก็จะเป็นเมนูแกงอ่อมแกงอ่อมภาคเหนือข้าวหน้าไม่อย่างคนอย่างนัวเลยเดี๋ยวพวกแกเลยแล้วที่นี่ก็ต่อด้วยเมนูตำปูร้า3ชั้นทอดน้ำปลาไม่ว่าจะเป็นแหนมหมกไข่แล้วที่ขาดไม่ได้เลยมาร้านนี้ต้องกินเมนูนี่ไข่ปาล์มหรือไข่เอาไปดาดกระทะเอาไปตองรองในกระทะบ้านเองนี่แหละเมนูก็ทยอยเสิร์ฟมาเรื่อยๆนี่ก็จะเป็นเมนูย่างรวมนะครับย่างรวมจานเขาก็80 บาทไม่แพงดอกพวกแกเลยไปดูหน้าตาสีสันเมนูอาหารที่พวกฉันสั่งมาตัวอย่างน่ากินเลยพวกแกว่ามาแล้วที่นี่ฉันก็ขออนุญาตไปสรรหาแดกก่อนเด้อครับอร่อยมอรองอีกะเหมาะขนาด ครับมาคุยลาบส้มสุขลาบควายดิบนะครับ คุยแบบนี้เลยนะครับ ลุย แล้วที่นี่ฉันก็ฝากพวกแกกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์เบิ้มลำตะคองสรรหาแดก channel ดาเดี๋ยวฉันจะพาพวกแกไปเสาะหาร้านอร่อยๆในจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางมาให้พวกแกชมกันเด้อ ปิงๆ ลุย พี่รอบ อีก signature หนึ่งของร้านเขา ไข่ มาลุย ตั้งออก ลุย โอ้ย วนวน นี่ อร่อย อันนี้ signature เนี่ยเจ๊ ไข่หมกแหนม แหนมหมกไข่ คุยอย่างนี้เลยนะครับแหนมหมกไข่ โอ้ยเดี๋ยว พริกลูกโดดเตรียมไว้ ลุย ครับ โอเคครับอร่อยมอลอง พักอะไรวะ ลุย
ผมบอกแล้วลาบเป็ดไปครับ
พูดทำนอง
รู้
อันนี้อร่อยเจ๊
เอาตั้งบอล